วันนี้คัดมาให้แล้วนะครับ สาม คันกับ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ ราคาเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะ แล้วก็พร้อมกับอัปเดตรถอื่นๆที่ ติดจองหรือไม่ติดจองนะ แล้วก็มีรถที่รอเปิดราคานะ น่าสนใจยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับวันที่ สิบเก้า นะครับ กรกฎาคมนะ มาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับมา สำหรับวันนี้ที่เตรียมมา สาม คันคือ สี่ ประตูนะ ต้องบอกว่า สี่ ประตูทั้ง สาม คันนะครับ สวยๆเลยนะ ไมล์น้อยมาก ไมล์หลักหมื่นทั้ง สาม คันนะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แล้วก็ เก้าหมื่น นะครับ อ่ะ มาเริ่มที่คันแรกนะ คันแรกยังไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุดนะ แต่เป็นราคาที่ก็ยังถูกอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ก็เป็นรุ่น Hilux Revo นะครับ D-Cab สองจุดสี่ เป็นตัว E นั่นเองนะ สาเหตุที่มันยังไม่ถูกที่สุดเพราะว่ามันเป็นตัว E นั่นเองนะ เป็น Z Edition นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ราคา สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ดูรอบคันแล้วนะ รอบคันสวยมากนะ <coughs> สวยมากๆเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยล้างแล้วก็ไปได้เลยนะ ไม่ต้องเคลมอะไรเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันใช่ไหมนะ มาดูกัน มาดูกันก่อน รอบคันก่อน นะครับ ล้างแล้วไปได้เลยจริงๆนะครับ นะ อ่า สวยจริง สวยจริงนะ สวยจริงนะ ล้างแล้วไปได้เลยไป ก็ไปไปดูภายในกันนะครับ อ่ะ สำหรับภายในนะครับ ก็ คันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็ใหม่มากๆนะครับ คันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ รถ หก ปีแล้วนะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะ เป็นไมล์แท้ของเราเป็นไมล์แท้ทุกคันนะครับ ไม่มีการกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะเราเช็คศูนย์ครับ ตลอดนะ เช็คระยะตลอดนะ อ่า แล้วก็ เราเนี่ย สามารถที่จะเช็คประวัติได้นะครับ เช็คประวัติได้ในเรื่องของการ ซ่อมบำรุงนะ สวยไหม นะ ใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ ที่มุม หน้าจอล่างขวานะครับ สำหรับคันแรกผ่านไปนะ สวยมากนะครับ สี่แสน หกหมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวไปคันต่อไปนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย ต้องบอกว่ามีความพิเศษคือ ได้แคลรี่บอยมาด้วยนะครับ ได้แคลรี่บอยมาด้วย แล้วยังได้ราคาที่ถูกที่สุดด้วยนะครับ อ่ะ ทั้งสามคันที่ผมคัดมานะ คันนี้ถูกที่สุดนะครับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน ทะเบียน หกเก้าสามสี่ นะ ใคร หาสี่ประตูตัวเตี้ย แคปมาเลยนะครับแคปมาเลยนะก็เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเกียร์ธรรมดาเหมือนเดิมนะแล้วก็ไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไมล์น้อยมากนะครับอ่ะดูรอบคันกันนะครับสำหรับสี่ประตูตัวเตี้ย ฮะก็ได้แครี่บอยมาก็ไม่ต้องไปทำเพิ่มนะครับ สามารถที่จะ ขนของก็ได้นะนั่งบรรทุกก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะ เออ ภายนอกรอบคันเช่นกันเช่นกันกับคันที่แล้วเลยคือล้างแล้วไปได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่าอันนี้นั่งได้นะหรือขนของได้สบายเลยนะไม่เปียกฝนนะครับ เออ ก็ พาดูอีกฝั่งหนึ่งให้หน่อย นะครับจะได้รู้ว่า คันนี้เนี่ย สวยขนาดไหนนะครับใครที่สนใจอยู่นะกับสี่ประตู ตัวเตี้ยนะครับราคาน่ารักมากคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่ะก็ผมพามาดูห้องเครื่องบ้างนะครับห้องเครื่องก็ แห้งๆนะครับไม่มีอะไรเยิ้มนะครับน้ำมันไม่มีเยิ้มนะก็ใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกันนะครับสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะ กุญแจอยู่คันนี้นะครับ อ่า ก็สตาร์ทมาก็เครื่องเดินเรียบนะครับ ไม่มีสะดุดนะอ่า ก็ดูแลรักษาอย่างดีนะอยู่ในมือเรานะครับพอไปถึงมือพี่ๆกันนะก็ สามารถที่เอาไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจเลยและคันนี้ก็ต้องบอกว่าไมล์น้อยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพอะไรต่างๆนะเอาไปใช้งานต่อแบบสบายใจได้เลยนะครับ นะอ่ะ ฮะ ราคาคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นสี่ประตูไม่ถึง สี่แสนนะคิดดูนะครับอ่ะแล้วก็ยังได้ กุญแจเป็นรีโมทนะสองดอกด้วยนะครับสองดอกแบบนี้นะ อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปกันก่อต่อนะ เดี๋ยวไปกันต่ออีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่งก็ต้องบอกว่า ไมล์แปดหมื่นนะ ไมล์คันนั้นแค่แปดหมื่นเองนะ ทะเบียนหกเก้าสามสี่นะครับ อยู่คันต้นๆนะครับ อ่ะก็ Big Car นะครับก็เป็น ช่องที่ขายรถหมดสัญญาเช่านะครับอ่ารถหมดสัญญาเช่าคืออะไรนะครับก็คือรถที่อ่ เช่าซื้อนะครับที่มีระยะเวลา สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีแล้วแต่นะ ก็เช่าซื้อเสร็จก็นำมาคืนเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เราก็นำมาขายนะครับ เราทำอะไรจากการเช่าส่วนหนึ่งแล้ว เราก็นำมาขาย ที่ราคาต่ำกว่าตลาดนะอ่าก็มาดูกันว่า คันนี้น่าสนใจยังไงนะ คันต่อไปนะที่ผมคัดมานะครับ หกเก้าสามหก นะ อ่ะ วันนี้เปิดกันให้ดูสดๆเลยนะครับ อ่า หกเก้าสามหก คันนี้นะครับ ก็ ไมล์เก้าหมื่นนะครับ อ่าราคา สี่แสนสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะเอาไปใช้งานคันนี้ก็มีแคลรี่บอยให้เหมือนกันนะครับใครที่ไม่ใช้สามารถถอดไปขายได้นะครับก็พี่ได้สภาพแบบนี้ไปเลยนะครับเราขายรถตามสภาพจริงแต่คันนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับล้างแล้วไปได้เลยนะ สามคันที่คัดมานะครับล้างแล้วไปได้เลยนะ เออ สวยมากนะครับ อ่ะดูภายในนิดหนึ่ง นะก็เป็น <coughs> เป็น สองจุดสี่ นะครับตัว J นะตัว J เกียร์ธรรมดาขับสองนะครับ ปียี่สิบนะปียี่สิบ ราคา สี่แสน สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่าดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้ล้างอะไรนะเออถ้าเรา ล้างอะไรเรียบร้อยก็ สวยเลยนะตรงที่มีสติ๊กเกอร์เนี่ยเราก็ทำการลอกให้ได้นะครับลอกออกให้นะก็จะดูเหมือนใหม่เลยนะครับ อ่ะ สามคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะ ทั้งนั้นนะใคร สนใจอยู่จัดไปนะครับต้องบอกว่าสีบรอนซ์เนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับเอ่อจะไม่เหมือนสีอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสีที่นิยมเอาไว้เป็นรถใช้งานกันนะครับอ่ะมาดูคันอื่นๆนะครับ เมื่อวานที่ผมแจ้งไปนะสามสิบเอ็ดคันที่เปิดเอ่อเปิดราคามานะครับ อ่ามีบางส่วนนะครับมีบางส่วนนะที่เป็นที่ผมทำคลิปไปก็คือ หัวเดี่ยว Isuzu นะเดี๋ยวจะพาไปดูกันหัวเดี่ยว Isuzu หนึ่งจุดเก้า เนี่ย จองได้ไม่เกินวันพุธนะครับเดี๋ยวเขาจะดึงกลับแล้วเพราะเราขายต่ำกว่าราคา ตลาดนะก็ขายขาดทุนนะเพราะฉะนั้นเขาจะรีบจะดึงกลับภายในวันพุธเนี่ยใครสนใจ หนึ่งจุดเก้า ปี ยี่สิบสาม สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับปี ยี่สิบสี่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะก็ ทักมารีบภายในวันพุธนะภายในวันพุธเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ นะก็ก่อนจะไปข้างในที่เป็นหัวเดี่ยวนะครับ อ่ะ แล้วต้องรีบมากๆด้วยสำหรับหัวเดี่ยวเพราะว่าจะโดนดึงคืนกลับแล้วนะครับเพราะขายต่ำกว่าตลาดนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูรถตู้บ้างนะครับ รถตู้เนี่ย ต้องบอกว่า ช่วงนี้ ลูกค้านัดผมมาดูรถตู้เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลยนะก็ เพราะอะไร เพราะโปร โปรโมชั่นนะ ในส่วนของเกียร์ธรรมดา โปรโมชั่นไม่พอนะ โปรโมชั่นเนี่ย เกียร์ธรรมดา ราคาที่เราทำโปรเนี่ยเป็นเกรด A ขายอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวเกียร์ออโต้นะ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท อันนี้คือตัวออโต้เนี่ยไม่ใช่ตัวทำโปรหรือไม่ใช่ตัวราคาที่ต่ำที่สุด มีราคาต่ำกว่านี้ แต่ราคานี้ หนึ่งหนึ่งห้าสองเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน เป็นราคาที่มีรถให้เลือกเยอะที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นใครโอเคกับราคานี้จะได้รถสวยๆกลับไป ไมล์น้อยๆกลับไปนะ ก็รีบๆมากันนะ เพราะผมคัดให้พี่ๆเนี่ย ผมเลือกให้พี่ๆก่อนเนี่ย คนที่มาก่อนก็จะได้ไมล์น้อยไปก่อนนะ ใครที่มาทีหลังนะครับ ก็จะได้ไมล์น้อยแหละ แต่อาจจะมากขึ้นกว่าคนที่แล้วนะ อ่า ก็เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบๆมานะครับ อ่า กับเรื่องของโปรโมชั่นไม่พอ ก็อย่างที่ผมบอก เรามีรถเยอะที่สุด เรียกว่าเป็นอาณาจักรของรถตู้เลยนะครับ อาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของรถตู้ เพราะว่าทั้งปีต่อจากนี้นะครับ จะมีเข้ามาอีก ห้าร้อย คันด้วยกันนะครับ สำหรับรถตู้นะ จนถึงสิ้นปีเท่ากับเดือน อ่า ปีเนี้ยเนี่ย ปี ปีนี้ปี หกแปด เนี่ย ก็มีเกือบพันคันได้เลยทีเดียวนะ สำหรับรถตู้ ซึ่งไม่มีที่ไหนน่าจะมากกว่านี้แล้วนะครับ และมาถึงเนี่ย พี่ไม่ต้องเสียเวลาตะเวนนะ ในเรื่องของการไปหาตามเต็นท์นู้นเต็นท์นี้คันเต็นท์ละคันสองคันนะ พี่มาที่นี่เนี่ยถูกใจแน่นอนนะ จบได้แน่นอนนะ ก็มากันนะครับที่ RDD Car Center นะครับ ก็อยู่ตรงไบเทคนะครับ แต่ไม่ใช่รั้วไบเทคนะ คือมันจะอยู่ติดกับรั้วไบเทคนะครับ อ่า เลยไบเทคมาปุ๊บเลี้ยวซ้ายทันทีนะ ก็คือจะมีที่จอดรถก็จอดได้เลยแล้วก็แลกบัตรนะ โทรหาผมนะครับ ผมก็จะมารับแล้วก็พามาดูรถแบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้ามาไม่ถูกนะ ก็โทรหาผมเหมือนกัน ผมเดี๋ยวผม add ไลน์กันแล้วก็แชร์ location ไปให้นะครับ อ่า ข้อดีของที่นี่นะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวเดินไปคุยไปนะครับ ก็เราเนี่ยจะเป็นรถหมดสัญญาเช่าที่ขายต่ำกว่าตลาดไม่พอนะครับ ในเรื่องของไมล์แท้ไม่พอนะ อ่า ในเรื่องของการบำรุงรักษาที่ดูแลอย่างดีนะ เช็คระยะตลอดเนี่ยไม่พอนะ เออ การซื้อสดเนี่ยครับ เราไม่เสีย แวต นะครับ ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นราคาที่บอกที่แจ้งเนี่ยก็เป็นราคาที่ถูกแล้วและยังไม่เสีย แวต เพิ่มนะ ไม่ใช่ว่าแจ้งถูกแล้วมีเก็บ แวต นะ อย่างรถคันหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติรถราคาล้านหนึ่งนะครับ แวต ก็ เจ็ดหมื่น แล้วนะ เราไม่เก็บนะครับ เราไม่เก็บนะ ก็รวมราคานี้คือรวมแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเดินมาทางนี้ เดี๋ยวผมอยากจะ อ่ะ พามาดูตรงนี้เลยแล้วกัน สำหรับพอดีมันมีให้เปรียบเทียบนะ ด้านในมันจะมีอีกประมาณสิบคันนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับลงมา เข้ามาสิบห้าคันแล้วจะดึงคืนกลับภายในวันพุธสำหรับรุ่นนี้ Isuzu นะครับ Spark นะเพราะผู้บริหารบอกว่าขายต่ำกว่าราคาตลาดมากนะครับ ก็ มันไม่ได้ไม่ได้กำไรอะไรก็ขอดึงกลับดีกว่านะเอาไปใช้ใน งานอื่นๆของ บริษัทเราได้นะครับก็ขอดึงกลับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจองภายในวันพุธนี้นะครับก่อนวันพุธนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์อยู่นะปียี่สิบสามหน้าตาเป็นไงนะครับ หน้าตาเป็นงี้นะครับ อ่ะจะไม่มีรังผึ้งนะอ่าไฟจะเล็กลงนิดนึงนะเรื่องของดีไซน์อะไรต่างๆนะครับก็ ไมล์หลักหมื่นยังมี ให้เลือกอยู่ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับอ่ะไมล์หลักหมื่นน้อยไหมน้อยสิเนาะ ปียี่สิบสี่หน้าตาแบบนี้นะครับ อ่ารถปีเดียวนะไมล์หลักหมื่นก็ยังมีนะ มาช้าก็อาจจะเป็นแสนก็ยังยังน้อยอยู่นะยังน้อยอยู่นะสำหรับรถที่วิ่งแสนโลนะแต่ว่าสภาพเนี่ยภายนอกอะไรเงี้ย ดีเลยนะครับดีเลยน่าใช้เลยนะครับเออเขาใช้งานดีมากนะสำหรับบริษัทนี้นะครับอ่ะก็ เป็น อ่าข่าวที่แจ้งอัปเดตกันแล้วกันสำหรับคันนี้อ่ารุ่นนี้นะครับต้องรีบๆนะเพราะราคาถูกกว่าตลาดผู้บริหารจะดึงคืนกลับและภายในวันพุธนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นต่อก่อนที่จะเข้าโกดังนะครับ ก่อนที่จะเข้าโกดังกันนะครับ <coughs> ไม่สบายหลายวันนะครับแต่ก็ยังอัดคลิปอยู่นะก็วันนี้ก็ฝนตกอีกนะครับเออก็ พยายามจะอัปเดตให้ดูนะครับ ที่แตกต่างไปทุกๆวันนะครับจะได้ใครที่สนใจอยู่คันไหนเนี่ยก็จะได้ รถที่ถูกใจไปใช้กันนะอย่างวันนี้ก็ มีจองมีจองทุกๆวันนะสำหรับตัวผมนะครับวันนี้จองเป็นรุ่นอะไรนะ จำไม่ได้อ๋อวันนี้ Vios โอเค Vios นะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับมาดู Vios นะครับ ก็ จบจองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซื้อสดนะครับตัวราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Vios นะครับผมจะไปไหนนะก็ผมกำลังจะพาไปนะครับ ตู้ช้างไม่ใช่ เดี๋ยวจะเดินเลยไปอีกอันนี้จะบอกอ่ะบอกคร่าวๆแล้วกันจะมีรถแบบนี้นะครับ เป็นหัวเดี่ยวนะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่ได้ใช้ก็จริงๆเราต้องลอกสติ๊กเกอร์ออกนะครับแล้วไปใช้งานได้เนาะขนของอะไรได้นะครับอ่ะก็อันนี้ยังไม่เปิดราคานะแต่เดินผ่านก็บอกพี่ๆเผื่อใครสนใจนะครับก็ทักมาได้นะถามว่าถ้าเปิดราคาแล้วราคาจะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็ เดี๋ยวประเมินกันนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่แล้วก็ถ้าสนใจก็จองกันมานะครับแล้วก็มีนี่ที่ผมกำลังจะเดินไปคือรถที่เข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่อยู่ประมาณสามคันนะครับสำหรับวันนี้นะก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตกันก่อนจะได้รู้นะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจนะครับใหม่ๆบ้างนะพยายามจะอัปเดตอะไรใหม่ๆให้ ได้ได้รับชมทุกวันนะครับอ่าเดี๋ยวจะเบื่อกันนะ อ่ะก็สำหรับ ที่เห็นเลยคันแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาดูหน่อยนะ คันแรกนี้นะครับก็จะเป็น ตู้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดลองเปิดดูภายในนะ คันนี้ผมดูมานะ เป็นอ่ะดูภายนอกก่อนนะครับ เป็นตอนเดียวนะครับของ Revo นะ ราคายังไม่เปิด ราคายังไม่เปิดเนี่ยบอกก่อนว่าไม่ได้กักหรือไม่ได้อะไรนะ เอามาลงคลิปเนี่ย เพราะว่ามันสดใหม่จริงๆนะเพิ่งมานะครับ ก็รอตรวจรถรออะไรแล้วก็จะเปิดราคาก็ สำหรับคนที่สนใจก็โทรมาก่อนนะครับอ่ะเป็นปีอะไรล่ะนะ เป็นปีอะไรดูซิ คันนี้เป็นปี สิบแปด นะ ผมว่าคาดการณ์นะ ก็น่าจะราคาประมาณ สามแสน บวกลบนะครับ สามแสน บวกลบนะ เอออาจจะต่ำกว่า สามแสน ก็เป็นไปได้นะ ก็ลอง รอดูกันนะครับ รอดูกันนะ อ่ะ ภายในภายข้างในนะ ก็ติดต้นไม้นิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวฉายให้ดูภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเออ ขายตามสภาพแบบนี้เลยนะครับ แต่เราทำความสะอาดคลีนให้นะ อ่า ปึ๊บ อ่ะ ปิดอย่างนี้นะครับอ่ะอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคันนี้ผมต้องบอกว่าราคาน่าจะต่ำมากๆนะน่าจะ สองแสน บวกลบนะครับ สำหรับแคปนะรีโวนะเออแต่ราคาดีมากนะเอาไปใช้งานกันต่อนะครับคือราคานี้เนี่ยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะก็เป็นปี สิบหก นะผมเปิดดูแล้วนะครับไมล์ สองแสน นิดๆนะครับแต่สำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานต่อเนี่ยเราบำรุงรักษามาแบบ โอเคไง โอเคเลยนะเข้าศูนย์อะไรเข้าเช็คระยะอะไรเนี่ยโอเคเราก็ส่งต่อให้พี่ๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของการที่จะเอาไปใช้งานต่อสบายใจได้นะครับก็อันนี้เนี่ย ปี สิบหก ราคามันก็เลยจะต่ำกว่าคันที่เคยเปิดตัวเมื่อกลางเดือนนะที่บอกว่า สิบ กว่าคัน ยี่สิบ คันเนี่ยแล้วก็หายภายใน สองสาม วันนะติดจองภายใน สองสาม วันนะก็ราคามันจะต่ำกว่านั้นคันอันนั้นมัน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ถึง สามแสนหกพัน นะครับอันนี้ก็จะต่ำกว่านั้นประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นน่าสนใจใครหาอยู่ผมมีลูกค้านะทั้งสองคันเลยนะแต่ต้องรอลุ้นว่าอ่าจะจองทันไหมแต่ถ้าเปิดราคามาจองแน่นอนนะ เดี๋ยวจองให้พี่ๆกันนะครับแล้วก็สี่ประตูอีกคันหนึ่งนะครับสี่ประตูนี้เป็นตัวเตี้ย แนวกับคันที่รีวิวเลยเข้าใหม่นะครับเข้าใหม่เพิ่มมานะอ่ะแต่ยังไม่มีรายละเอียดและราคานะสำหรับคันนี้แต่ว่า มาให้ชมกันอีกครั้งนะแต่ว่าถ้าใครที่จะพร้อมเลยเนี่ยก็ไปซื้อสามคันที่ผมรีวิวให้ต้นคลิปนะครับอ่าอันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่ะคันนี้ก็จะถูกกว่าสามคันที่ผมรีวิวแน่นอนนะอ่ะน่าจะ สามแสน กลางๆนะครับ สามแสน กลางๆนะเพราะฉะนั้นใครที่หา สี่ประตูที่มีแครี่บอยนะขนของได้นั่งได้สบายนะครับก็จัดมานะปี สิบแปด Revo นะตัวเตี้ยซึ่ง เป็นตัว E ด้วยนะอาจจะ สามแสน กลางๆบวกลบนะครับประมาณนี้นะอ่ะ เจอคันนี้ อาจจะเห็นในคลิปผมบ่อยนะครับอ้าวขึ้นทางไหนนะเนี่ย ทางนู้นนะ เออ อยากให้พี่ๆได้ เอาไปใช้กันนะสำหรับคันนี้นะ Suzuki Carry นะเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ไมล์น้อยมากๆนะ ไมล์ห้าหมื่นนะครับแล้วก็ ขายแค่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คือรถมันพร้อมใช้งานไมล์น้อยแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้คืออันนี้เรามาทำเป็นแบบแนวโดยสารนะโดยสารสั้นๆอาจจะอาจจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับเจ้าของโรงแรมนะครับ เจ้าของอ่า ธุรกิจหรือใช้รับพนักงานนะครับ ได้หมดหลากหลายมากแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นพวกพวกอยู่ในโรงแรมหรือรีสอร์ทนะก็คือ มัน เอาไปใช้งานได้ไม่ต้องซื้อมือหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนมือหนึ่งที่มัน สี่สี่สามสี่แสนแล้วก็ต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้อีกนะก็เหมาะนะครับกับการที่เอาไปใช้งานในธุรกิจนะครับ มีคนสนใจอยู่พอสมควรนะแต่ ไม่ได้ตัดสินใจนะครับก็คันนี้ยังอยู่นะขอ present นิดนึงนะมันน่าใช้นะไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยนะก็ ลองดูกันนะครับอ่ะไปกันต่อในโกดังนะครับ โกดังอ่า วันนี้วันเสาร์ นะครับ และคือวันเสาร์เนี่ยเราก็เปิดปกตินะวันอาทิตย์ถ้าใครอยากดูรถนะครับก็ยังเปิดทำการปกติคือเราเปิดทุกวันนะครับแต่จะต้องแจ้ง ผมนิดนึงนะครับบางทีผมเข้าสาขานะครับหรือบางทียังไม่ได้เข้ามาที่นี่ก็ โทรคุยกันก่อนแล้วก็ว่าพี่จะเข้ามานะเออก็ถ้าพี่เข้ามาเนี่ยผมก็จะได้มาต้อนรับเพราะว่าที่นี่เขาต้องให้ ผมเนี่ยหรือเซลล์เนี่ยก็มาดูแลพี่ๆนะถึงจะเข้ามาได้เพราะว่าเขาต้องแลกบัตรแลกอะไรนะครับอ่ะ ก่อนจะไปนะอันนี้ย้ำนะครับ ในส่วนของ หัวเดี่ยวนะ Spark หนึ่งจุดเก้า ของ Isuzu ย้ำมากๆนะครับ ราคาดี เจ้านายจะดึงกลับแล้วนะครับ เจ้านายจะดึงกลับทั้งหมดแล้วนะครับ ใครจองทัน จองได้เลยซื้อไปใช้ได้เลยนะครับใครจองไม่ทัน ก่อนวันพุธเนี้ยวันพุธดึงกลับแล้วราคาปียี่สิบสาม สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน ปียี่สิบสี่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน นายบอก คันนี้รุ่นนี้ขายราคานี้ไม่ไหวนะครับ นายจะดึงกลับนะก็เพราะฉะนั้นรีบๆนิดนึงผมนะครับ Big Car RDD เดี๋ยววันหน้านะครับจะมีคลิปอะไรให้ติดตามกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์ให้คลิปผมนะครับแล้วก็ใครสนใจรถนะครับอยากให้โทรมานะแนะนำให้โทรมานะครับจะคุยกันได้ดีที่สุดนะก็เบอร์ผมที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะครับก็บ้านเขียวก็ บี ไอ เค ไอ สี่ตัวแล้วก็เลขหนึ่งนะก็วันนี้นะครับ ฝาก คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะใครสนใจรุ่นไหนนะก็คอมเมนต์กันมานะครับหรืออยากให้รีวิวรุ่นอะไรนะครับมีบางคนคอมเมนต์มาแล้วอยากให้ดูรถเก๋งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้นะเพราะว่ามันมีรถเก๋งที่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเปิดราคาเดี๋ยวจะเน้นไปที่รถเก๋งให้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ